L T Vision Lao-Thai News.
สบายดี พบกับผมนะครับในวันนี้แจ็คกี้ LT Vision อีกแล้วนะครับ มื้อนี้มีข่าวเกี่ยวกับพายุโนอึลเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวจากบริษัทไฟฟ้าเซกะหมานสามจำกัดนะซึ่งออกหนังสือด่วนในเรื่องของเขื่อนไฟฟ้าเซกะหมานเนี่ยจะเพิ่มการระบายน้ำตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโดยจะเพิ่มจาก สามสิบ ล้านลูกบาศก์มิลลิเมตรจนถึง หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์มิลลิเมตรต่อวันเลยนะเขื่อนไฟฟ้าเซกะหมานเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านดากรังเมืองดากจึงแขวงเซกองซึ่งเขื่อนแห่งนี้นะครับลงมือก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นการร่วมทุนระหว่างประเทศลาวกับรัฐวิสาหกิจของเวียดนามแล้วก็เริ่มผลิตกระแสไฟฟ้าตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บริษัทซองดาของเวียดนามเป็นผู้ก่อสร้างเขื่อนเซกะหมานสามซึ่งมีกำลังการผลิตเนี่ยอยู่ สองร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์แล้วก็ไฟฟ้าที่ผลิตได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ส่งขายที่เวียดนามใต้นะเขื่อนไฟฟ้าเซกะหมานสามเนี่ยในอดีตเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าห้าเก้า เนี่ยได้เกิดเหตุอุโมงค์ไฟฟ้าของเขื่อนแตกแล้วก็ทำให้มวลน้ำทะลักท่วมบ้านดากรังเมืองดากจึงแขวงเซกองแต่ก็ยังไม่มีผู้ใดเสียชีวิตนะครับ อ่าตัวนี้ก็เริ่มมีการระบายน้ำออกจากเขื่อนแล้วนะครับก็เนื่องจากว่ากลัวว่าเขื่อนเนี่ยก็จะแตกซ้ำซากซ้ำรอยนะที่ผ่านมาก็ยังไงก็ให้พี่น้องที่อยู่ทางเซกองให้ระวังกันให้มากนะพยายามติดตามข่าวสารของทางรัฐบาลให้ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่มื้อหน้าเด้อสบายดี
โปรดกดติดตาม LT Vision ถามข่าวลาวไทย